สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Buncha Pathita เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจจะมาดูแปลกๆนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือเพียบเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นไมค์นะที่ครูบอกว่ามีมาของใหม่นะคะ เอามาทดสอบดูนะคะ ก็คือเอามีตัวกรองด้วยเนาะเดี๋ยวนี้เรามาเขียนลายไทยกันนะคะ ก็วันนี้นะคะลายที่เราเขียนนะคะ ก็จะต่อเนื่องกับคราวที่แล้วนะคะ เรามาดูกันนะว่ามันคือลายอะไรนะคะ คราวที่แล้วก็คือเป็นในเรื่องของลายช่วงแบบหน้ากระดานใช่ไหมคะ แล้วก็คราวที่แล้วเราจะเป็นเรื่องของประจำยามก้ามปูใช่ไหม คราวนี้เป็นลายอะไรมาดูกันนะคะ นี่ก็คือวิธีการขึ้นลวดลาย ก็จะขึ้นนะคะ เหมือนกันเนาะกับคราวที่แล้วเลยนะคะ เพราะว่ารอบนี้เราก็เป็นลายหน้ากระดานนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้เป็นชาเขียวนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวิธีแบบที่ได้มาใหม่นะคะ ลองดูนะคะว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเรื่องเสียงนี้น่าจะโอเคเนาะ ทีนี้นะคะเราก็ทำการแบ่งครึ่งเห็นไหมคะ ในเส้นทแยงมุมนะคะ ที่เราทำไว้ในแต่ละสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ แล้วเราก็ลากเส้นนะคะ แนวนอนนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ ลายตัวนี้เดี๋ยวดูด้วยนะคะ อันนี้จะมีทั้งหมดนะคะ 4 ช่องใช่ไหมคะ นี่สังเกตนะคะ สังเกตว่าเดี๋ยวเราจะต้องดูเห็นไหมคะ นี่เป็นช่วงตรงกลางเห็นไหมนี่เราจะต้องนะคะ ใส่เส้นทแยงมุมอันเล็กอีกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะดูต่อตรงกลางเห็นไหมคะ นี่เริ่มจากลายตรงกลางนะคะ นะคะ เราจะมาต่อกันเลยนะคะ ก็นะคะใส่เส้นนะคะ เห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมนะคะ ซ้อนกันนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่วงกลมตรงกลางเห็นไหมคะ มันจะขึ้นคล้ายๆกับนะคะ บางคนอาจจะตอบถูกนะคะใส่วงกลมซ้อนกันด้วยนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะมานะคะทำนะคะ ตัวเส้นที่เป็นกรอบใช่ไหมนะ อันนี้ลายของเรานะคะ ก็คือให้มันเสร็จสรรพไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของกรอบนะคะ แล้วก็ของลายนะ ให้อยู่ในอันเดียวกันเลยนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ เพราะว่าเกิดเรามาเพิ่มเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มมาบางทีก็จะจำไม่ได้เนาะ คือลายตัวนี้มันมีกรอบแน่นอนแหละ ทีนี้นะคะ สังเกตว่าเราจะวาดจากตรงกลางก่อนนะคะ ก็คือเราวาดเนี่ยมันจะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดนะคะ 1นะคะ 2 เห็นไหมได้แบ่ง มานะคะ นี่นะคะ เราก็จะวาดเป็นนี่อันนี้นะคะ แบ่งไว้ด้วยนะ อันนี้ก็คือระยะห่างนะคะ ระหว่างลวดลายเห็นไหมคะ นี่น่าจะรู้นะคะ ว่ามันจะขึ้นเป็นประจำยามใช่ไหม ประจำยาม4กลีบนะคะ อันนี้ประจำยาม4กลีบนะ แล้วก็ อันนี้นะคะเห็นไหมคะนี่เป็นประจำยามสี่กลีบอยู่ตรงกลางนะคะมีประจำยามแน่นอนเลยนะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันโดยการที่นะคะใส่ต่อไปนะคะ อันนี้แบ่งไว้เลยนะ ดูนะคะขั้นตอนนี้ก็ทำตามไปเลยนะคะว่าครูขีดตรงไหนนะก็ขีดตามไปได้เลยนะคะ ก็มีการแบ่งด้วยเห็นไหมคะ นี่นะคะเราจะมีสี่เหลี่ยมนะเล็กๆด้วยแล้วก็ต่อมา อันนี้ครูเขียนไว้เป็นลักษณะประจำยามก่อนนะคะยังไม่ได้ใส่รายละเอียดแล้วเราก็มาจะมาต่ออีกนะคะ วันนี้จะมีการเขียนแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะ ครึ่งหนึ่งก่อน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับลายหน้ากระดานเนี่ยเวลาที่เราเขียนเนี่ยสักชุดหนึ่งนะคะเราก็สามารถที่จะเอาลายตัวนี้มาลอกลายนะคะโดยใช้กระดาษไขเพื่อที่จะมีลายอีกฝั่งหนึ่งได้หรือว่าเป็นลายที่แบบต่อกันไปได้นะคะมันเป็นการเขียนแบบซ้ำๆนะลายไทยเนี่ยในส่วนของลายหน้ากระดานนะคะ หรือก็เหมือนกันนะคะสำหรับลายบางตัวเนี่ยเราเขียนไว้ต้นแบบแล้วสวยงามวิจิตรพิสดารแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ได้นะคะเพื่อที่จะเอามาลอกลายนะคะแล้วก็เอามาผสมผสานนะคะกับลายตัวอื่นได้นะคะ นี่นะคะอันนี้เราก็นะคะเขียนไปนะคะนี่นะคะ หน้าตามันก็จะไม่เหมือนคราวที่แล้วใช่ไหมคะมันจะแบบมีลักษณะอะไรนะ ดูนะคะ นี่กูจะเขียนนะคะนี่สังเกตดูนะคะเราก็จะเขียนลายนะมีรายละเอียดด้านในนะคะ บางคนที่มีความรู้ก็พอจะเดาได้แล้วนะคะแต่สำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในลายตัวนี้นะคะเดี๋ยวครูจะเฉลยช่วงท้ายนะไม่เฉลยที่ชื่อคลิปนะคะไว้ดูนะ ทีนี้นะคะ เอาล่ะ เราก็จะมาต่อกันนะคะนี่นะคะเราจะมาต่อกันอีกนะคะ โดยการที่เราก็จะมาเขียนนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นการต่อลายกัน แล้วก็จะมาใส่นะคะวงกลมนะคะนี่ ก่อนให้เห็นก่อน นะคะ เสร็จแล้วนะได้ตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะมาเขียนอันต่อไปนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นสบายนะคะถือว่าเป็นหน้าร้อนที่อากาศเย็นสบายนะวันที่ครูถ่าย แล้วเราก็มาใส่อะไรคะใส่ประจำยามอีกนะ มันคือลายอะไรนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะก็เดี๋ยวจะเฉลยนะส่วนคนที่รู้แล้วนะคะก็ตอบในใจแล้วนะคะ ทีนี้นะคะพอเราได้แล้วเห็นไหมคะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นี่เรามาใส่นะคะ รายละเอียดกลีบด้านข้างนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะเราก็มาใส่เลยนะคะ นี่นะคะใส่บางนะคะ นี่คือลวดลายของเขานะลายตัวนี้นะมันเป็นลายโบราณนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะเขียนไปเรื่อยๆนะคะ บางครูเนี่ย ครูบางท่านนะครูช่างบางท่านก็จะเขียนแบบสวยงามกว่านี้นะคะ อาจจะมีความวิจิตรพิสดารนะนี่ของครูเป็นลักษณะนะคะ เพื่อที่จะฝึกฝนนะคะ นี่นะคะก็ใส่ลวดลายไปนะจริงๆมันก็ได้แล้วนะ แต่ว่านี่ครูใส่ให้ดูนะคะนะคะ ก็จะเหลือยอดนิดนึงนะ อันนี้อาจจะดูรุงรังหน่อยๆนะมีลบนิดนึงนะคะก็จะมีส่วนนะคะยอดนะคะ ซึ่งมันก็ดูเล็กๆนะคะ จริงๆก็ใหญ่กว่านี้ได้นะนี่นะคะ แต่สังเกตนะคะว่าการแบ่งของครูเนี่ยก็คือแบ่งแล้วก็สามารถที่จะใส่ลายนะคะที่เป็นตัวที่บากได้เลยนะคะ แล้วก็มีกลีบข้างในด้วย บางคนตอบครูแล้วแน่เลยเห็นไหมคะว่าอันนี้คือลายอะไรนะคะ นะคะ ตรงนี้เรียบร้อยลบนิดนึงนะคะ นี่ใส่รายละเอียดด้านในด้วยนะคะ แล้วก็ ต่อนะคะ มานะคะ เราก็จะมาตรงนี้เลยนะคะ มาใส่กลีบนะคะ นี่ข้างในกลีบนะคะ ของ ประจำยามอันนี้ใช่ไหมที่อยู่ตรงข้ามกัน แล้วเราก็มาใส่นะคะ รายละเอียดนะคะ นี่นะ ใส่อะไร ใส่เหมือนกับลายคราวที่แล้วใช่ไหมคะ ประจำยามก้ามปูนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นประจำยามก้ามปูเห็นไหมคะ มันไม่ใช่นะ แต่มันก็มีประจำยามอยู่นะคะ เรามาดูนะคะ นี่นะ เราก็ใส่นะคะ ใส่กระดก3ตัวตัวเล็กๆลงไปนะคะ นี่นะ ที่ต่อกับลายที่เป็นประจำยามเห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะคะสำหรับคนที่เคยเขียนในกระดก3ตัวแล้วเนี่ย ก็จะพอเข้าใจนะคะ ว่านี้คืออะไรนะ แล้วก็ นี่เราก็มาใส่บากนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ละเอียด นี่คือเขียนครึ่งหนึ่ง นี่ครึ่งหนึ่งแล้ว ถามว่าครึ่งหนึ่งเอาไปใช้ได้เลยไหม เอาไปใช้ได้แล้วนะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยลายเนี่ยเอาไปลอกใช้ได้แล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าเรามาเขียนต่ออีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ครูเขียนทีละด้านนะ มาเขียนอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้เขียนไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนอีกด้านหนึ่งนะคะ สำหรับลายตัวนี้นะ แล้วก็มาดีเหมือนกันเลยนะคะ มีการแบ่งเห็นไหมนี่เขียนไปตามครูเลยนะคะ ว่าครูแบ่งช่องไหนช่องไหนนะคะ ทุกอย่างนะคะ ครูจะใช้ช่องนะ หรือว่าเส้นที่ครูร่างไว้นะคะ เป็นตัวกำหนดนะ เพื่อให้มีความแน่นอนนะคะ แล้วก็เขียนมานี้ก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงแล้วก็เท่ากันนะคะ นะ จริงๆแล้วเขียนด้านหนึ่งก็เอาไปใช้อีกด้านหนึ่งได้นะ ก็คือเขียนแบบเมื่อกี้แล้วก็ใช้ได้นะคะ เอาไปลอกลายแล้วก็เอามาใช้ด้วยกันได้นะ อันนี้คือเขียน2ด้านนะคะ ก็จะปรับแต่งลายได้นะ แต่นี่เราไม่ได้ใช้บรรทัดใช่ไหมถ้าใช้บรรทัดมันก็จะตรงเป๊ะเลยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการฝึกนะคะ การเขียนโครงร่าง การฝึกมือ แล้วก็ความเข้าใจเนาะ นะคะ สำหรับงานของครูนะคะที่ลงไปนะคะเป็นพระพิฆเนศเนี่ยใช้วิธีการเขียนนะคะที่หลากหลายนะคือครูเนี่ยจะมีการสเก็ตแบบไว้บ้างล่วงหน้านะคะแล้วก็พอสเก็ตไปแล้วเนี่ยบางส่วนเนี่ยก็คือเอาลายส่วนที่สเก็ตไว้เนี่ยเอามาใช้แล้วก็บางส่วนก็เป็นการเขียนสดนะคะเป็นการเขียนโดยใช้พู่กันเนี่ยจุ่มสีอะคริลิกแล้วก็สดเห็นไหมคะ มันก็จะแตกต่างกันก็คือจริงๆแล้วคือส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนที่เขียนสดแล้วก็ส่วนที่มีลายที่ออกแบบไว้แล้วแล้วก็เอามาลอกลายนะคะลงในสีอะคริลิกอีกทีหนึ่งแล้วก็มีการปิดทองนะสำหรับพระพิฆเนศนะคะ ก็ลองเข้าไปชมได้นะแต่ว่าครูไม่ได้ทำเป็นลักษณะเป็นคลิปที่เขียนนะคะเป็นลักษณะการตัดทอนมาเป็นบางส่วนเพิ่มไปเรื่อยๆในการเขียนนะเพราะว่าเขียนใช้เวลาระยะเวลานานนะคะหลายเดือนนะตั้งแต่เดือนมกรา เห็นไหมคะก็สังเกตได้ว่ามันเหมือนกับด้านนั้นแหละดังนั้นครูก็ไม่ได้มาพูดอะไรมากนะคะเพราะจริงๆแล้วมันคือลายฝั่งนู้นกับฝั่งนู้นนะคะแล้วก็มาหันหน้าชนกันเห็นไหมคะเหมือนกันนี่คือลูกฟักก้ามปูใช่ไหม นะคะก็จบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะบ๊ายบาย